ความรู้เบื้องต้น Google Meet Google Meet คืออะไร Google Meet คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของ Google โดยเป็นแพลตฟอร์มที่ประชุมออนไลน์ที่ใช้สำหรับติดต่อพูดคุยกันผ่านวิดีโอคอล เพื่อใช้ประชุมออนไลน์ หรือนัดประชุมผ่านออนไลน์ ซึ่งรองรับผู้เข้าร่วมได้สูงสุด หนึ่งร้อย คน และใช้งานได้นานถึง หกสิบ นาทีต่อครั้ง ขณะที่ผู้ใช้งานระดับองค์กร หรือสถาบันการศึกษาต่างๆ สามารถยกระดับขึ้นไปรองรับการร่วมประชุมได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ คน พร้อมสามารถรองรับการไลฟ์สตรีมออนไลน์ได้ถึง หนึ่งแสน คน รวมถึงสามารถใช้งานได้ไม่จำกัดเวลา ไอคอนที่ หนึ่ง เชื่อมต่อเสมอ การจัดตารางเวลาที่เรียบง่าย การบันทึกที่ง่ายดาย รวมถึง layout ที่ปรับได้จะช่วยให้ผู้คนมีความสนใจและจดจ่อกับประชุม ไอคอนที่ สอง แชร์หน้าจอ นำเสนอเอกสาร สไลด์ และสปรีดชีตโดยแสดงถึงหน้าจอหรือแบบหน้าต่าง ไอคอนที่ สาม การประชุมขนาดใหญ่ เชิญผู้เข้าร่วมภายในหรือภายนอกได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบ คน ได้ในการประชุมครั้งเดียว ไอคอนที่ สี่ เข้าร่วมจากโทรศัพท์ โดยใช้ Google Meet เพื่อเข้าร่วมวิดีโอคอล หรือเข้าร่วมด้วยระบบเสียงเท่านั้น โดยการโทรไปที่หมายเลขโทรเข้าในคำเชิญเข้าร่วมประชุม ไอคอนที่ ห้า ควบคุมได้ดั่งใจ การประชุมโดยค่าเริ่มต้นจะมีความปลอดภัย เจ้าของควบคุมบุคคลที่จะเข้าร่วมการประชุมได้ และมีเฉพาะบุคคลที่เจ้าของอนุมัติเท่านั้นที่จะเข้าร่วมการประชุมได้ ไอคอนที่ หก สตรีมกิจกรรมภายในองค์กร สตรีมกิจกรรมแบบสดได้ เช่น การประชุมระดับองค์กร และการประชุมฝ่ายขาย โดยมีผู้ชมสูงสุด หนึ่งแสน คนภายในโดเมน การใช้งาน Google Meet แอปพลิเคชัน Google Meet ของค่าย Google ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่มีความสามารถในการจัดประชุมทางไกล Teleconference การจัดการเรียนการสอนทางไกล Distance Learning หรือการประสานงานอื่น ๆ ในลักษณะการสื่อสารสองทาง Two-way Communication ทั้งนี้ผู้นิเทศสามารถปรับแต่งหรือประยุกต์ใช้งานตามที่เห็นสมควร โดยใช้อีเมลของศึกษานิเทศก์ เช่น usertest at sign e s d c dot go dot th บทบาทของผู้จัดการประชุม หนึ่ง การสร้างกำหนดการประชุม Start a Meeting ในกรณีที่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ ก็ต้องเข้าไปที่อีเมลนะคะ เพื่อใส่ User แล้วก็ใส่ Password เข้าไป